ความรักมันไม่งอกงามเพราะมันมีกิเลสเข้ามากั้น มันมีตัวกูของกู มีความโกรธของกู ความโลภของกูความหลงของกูถ้ากำจัดตัวกูได้ก็คือโลภโกรธหลงน้อยลง ความรักมันจะกว้างไปเอง คนทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่หนุ่มสาวหรือไม่ใช่แค่พ่อแม่นะครับควรจะพัฒนาความรักไปให้มันกว้างใหญ่มากขึ้นไป ไอ้ตรงนั้นน่ะมันคือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละ หลายคนมักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ความรักนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าผิดหวังโดยเฉพาะคนหนุ่มสาว ที่จริงความรักกับความชอบเนี่ยคือมันอยู่ใกล้กันมาก ผมอยากให้เรานึกถึง ธรรมชาติก็ได้นะครับ เช่นผมตั้งคำถามว่ามีใครบ้างที่ชอบธรรมชาติทุกคนก็จะยกมือ เนี่ยคือความชอบ สมมติว่าคุณชอบต้นไม้ กับคุณรักต้นไม้ไม่เหมือนกัน คุณชอบต้นไม้นั่นคือคุณมีความสุขที่ได้ไปดูไปเชยชมไปใช้มัน ไปใช้ประโยชน์จากมัน แต่ถ้าคุณรักเนี่ยหมายความว่าคุณดูแลคุณรดน้ำพรวนดิน เวลาที่มันโดนแมลงกัดกินคุณพยายามที่จะแก้ไข คุณเหน็ดเหนื่อยกับมัน ตากแดดเพื่อมันตากฝนเพื่อมันเขาเรียกว่าความรัก เพราะฉะนั้นเวลาคนสับสนนะครับเช่น ถ้าเราชอบไปทะเลภูเขาน้ำตก เรารู้สึกว่าฉันเนี่ยรักธรรมชาติแต่จริงๆทุกคน ชอบธรรมชาตินี่คือคำว่าชอบ ถ้ารักธรรมชาตินี่คุณต้องทำบางอย่างเพื่อมัน เช่นอนุรักษ์มัน ยอมเสียสละเงินทองเพื่อมัน ยอมที่จะลดความสะดวกสบายบางอย่างของตัวเองเพื่อทำให้สิ่งนี้อยู่ต่อไป ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับความรักความชอบหนุ่มสาวนะครับมันใกล้เคียงกันอาจจะไม่หนุ่มสาวก็ได้นะครับเป็นคู่รักสักคู่หนึ่ง รู้จักกันใหม่ๆเนี่ย อันนี้มันยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นความรักหรือความชอบ ผู้ชายก็มักจะคิดว่าถ้าเราคิดถึงคนนี้ อยากอยู่ใกล้นี่คือความรักแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ เวลาที่หนุ่มสาวคบกันใหม่ๆนะครับมันขับเคลื่อนด้วยสิ่งสองสิ่ง สิ่งหนึ่งก็คือราคะ คือความต้องการทางเพศ อีกส่วนหนึ่งคือตัณหาตัณหาคือความรู้สึกอยากครอบครอง สองสิ่งนี้ยังไม่ใช่ความรักความรักเนี่ยคือความเมตตา ซึ่งจะต้องผ่านสองสิ่งนี้ไปก่อน บางทีเวลาคนคบกันใหม่ๆนะครับยังไม่แน่ ว่ามันเป็นความรัก หรือมันเป็นตัว ตัณหากับราคะ ยังไม่แน่ว่าเป็นความเมตตา ในสัดส่วนนะครับในชีวิตรักเนี่ย เวลาที่คนคบกันใหม่ๆมันมี3ตัวนี่ครับปนๆกันอยู่ มันมีเรื่องของตัณหาด้วยนะครับแล้วมันก็มีเรื่องของราคะด้วย แล้วมันก็มีเรื่องของความเมตตาด้วยมันปนๆกันอยู่ แต่เวลาที่เราคิดว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเรามักจะไม่ได้ไปดูเรื่อง เรื่องตัณหา และมักไม่ได้ไปดูเรื่องราคะ แต่เราจะมุ่งไปที่เนี่ยฉันมีความเมตตาคนคนนี้ นั่นแปลว่าฉันต้องรักคนคนนี้อย่างแน่นอน จริงๆถ้าเราจะพูดว่าความรักจริงๆเนี่ยครับมันอาจจะมี ราคะอยู่ก็จริงมีตัณหาอยู่ก็จริงแต่มันต้องมีในปริมาณที่น้อย แล้วก็มีเมตตาที่มาก แล้วอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันต้องพร้อมที่จะดูแลเหมือนคนคนหนึ่งที่รักธรรมชาติเนี่ยครับ พร้อมที่จะเหน็ดเหนื่อยพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง พร้อมที่จะเสียสละอะไรบางสิ่งบางอย่าง จึงเรียกว่าความรักได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูว่าเรารักใครหรือว่าใครรักเราเนี่ยครับ ก็ให้ดูหลักๆก็คืออย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเรา มีความเสียสละต่อเขามากแค่ไหน มีการรับฟังกับเขามากแค่ไหน มีการที่จะ อยู่เคียงข้างดูแลมากแค่ไหนพวกนี้มันจะเป็นตัว บ่งชี้ซึ่ง ทำไม่ได้ง่ายนัก ที่เราจะรู้จริงๆเพราะว่ามันต้องผ่านวันเวลา คนคบกันใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่ได้มีอุปสรรคมากพอ มันต้องผ่านเวลายาวนาน ซึ่งบางทีกว่าเราจะรู้ว่าใครสักคน รักเราแค่ไหนเนี่ยครับมันก็ อาจจะคบกันไปเป็นเวลา2ปี3ปีหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่อย่าเพิ่งตัดสินเร็วเกินไปครับ แต่ความชอบก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าความชอบมันไม่ดีแต่ว่าความชอบเนี่ยเป็นคนละอันกับความรักและความชอบก็ยังต้องพัฒนาต่อไป เพราะเหมือนกับว่าก่อนที่เราจะดูแลต้นไม้ได้เนี่ยเราก็ต้องชอบมันก่อนถูกไหมครับ ก่อนที่เราจะมาเป็นนักอนุรักษ์ป่าไม้สมมุตินะครับเราก็ต้องมีความสุขกับการเห็นทะเล ภูเขาน้ำตกก่อนเราจึงจะมาปกป้องดูแลมัน ความชอบเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของความรักแต่ความชอบไม่ใช่ความรักแต่ความชอบคือพื้นฐาน ที่ต้องพัฒนาต่อ ความรักที่ประเสริฐก็คือความรักแบบกัลยาณมิตรนะครับ คือความหวังดี ที่ไม่มีจิต ที่เข้าไป มีตัณหา ไปมีส่วนร่วมไปคิดครอบครอง ถ้าเราดูดีๆเนี่ยความรักที่บริสุทธิ์มากๆคือความรักของพ่อแม่ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ยว่าความรักเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีอยู่3ตัวที่มันปนๆอยู่ในนั้น1คือตัณหาตัณหาเนี่ยนำมาซึ่งความรู้สึกว่าคนนี้จะต้องดีกับฉัน เพราะเขาเป็นของฉันเขาจะต้องเห็นฉันสำคัญเท่านั้นแบบนี้เรียกว่าตัณหา แล้วก็มีราคะราคะคือฉันอยากอยู่ตัวติดกันตลอดเวลา อยากจับมืออยากกอดสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นพลังขับเคลื่อนด้วยราคะ แต่มันจะมีเรื่องของความเมตตาคือความเข้าอกเข้าใจ ปรารถนาให้ชีวิตของคนคนนี้ ไปสู่ชีวิตที่ดีมีความสุขถ้าเราดูอย่างนี้ครับความเมตตามันจะมีมากในความรักของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่เนี่ยถามว่ามีตัณหาไหมคิดครอบครองลูกไหมก็มี เป็นปุถุชนนี่ก็ต้องมีอยู่แล้ว เพียงแต่กับความเมตตาเนี่ยความเมตตามันมีมากกว่า ยิ่งราคะนี่พ่อแม่ มีกับลูกก็มีอยากจะกอดอยากจะหอมแก้มอยากจะอยู่ใกล้ๆก็มีแต่ตัวที่มันมากที่สุดคือเมตตา มันไม่เหมือนความรักหนุ่มสาวครับความรักหนุ่มสาวเนี่ยเมตตามีไหมก็มีแต่ปริมาณส่วนใหญ่ก็คือน้อยน้อยกว่าตัว ตัณหาและราคะตัณหาราคะนี่จะนำมาเลยแต่ถ้าเขาพัฒนาต่อจากความชอบเนี่ยครับ ให้มันเป็นความรักจริงๆเนี่ยความเมตตามันก็จะมีมากขึ้น ทุกๆความรักในโลกนี้ครับ มันควรพัฒนาขึ้นไปทั้งนั้น เพราะการพัฒนาความรักของตัวเองได้เนี่ยมันคือหมายความว่าจิตวิญญาณเรามันพัฒนา จิตวิญญาณเราไปไกลแค่ไหนครับความรักของเราจะอยู่แค่นั้น ถ้าจิตวิญญาณกว้างใหญ่มากเหมือนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยความรักของท่านก็มากมายมหาศาล กว่าคนธรรมดาเพราะจิตเนี่ยต้องการอะไรน้อย ไม่ได้ต้องการอะไรมากไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนอะไรมากความรักมันจะกว้างใหญ่ไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีว่าเรารักคนคนนี้ได้มากเนี่ยครับบางทีมันไม่ได้แปลว่าเรารักเขามากแต่แปลว่าจิตเรากว้างกว้างใหญ่ ทีเนี้ยนะครับในความเป็นพระโพธิสัตว์ความรักแบบพระโพธิสัตว์เนี่ย มันเป็นความรักที่กว้างใหญ่มากเพราะมันเป็นคำว่าอัปปมัญญา อัปปมัญญาคือแปลว่าไม่มีประมาณ คือแปลว่าไม่เลือกบุคคล ปกติเวลาเรารักใครเนี่ยเราจะรักเพราะเขามีตัณหาเรามีตัณหากับเขา คนนี้เป็นแฟนฉันคนนี้เป็นพ่อฉันเป็นแม่ฉันเป็นลูกฉันนี่รักมากเป็นพิเศษ แบบนี้มันยังเป็นความรักทั่วไปอยู่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับดี แต่ถ้าเป็นความรักพระโพธิสัตว์เนี่ยก็คือเป็นอัปปมัญญา คือรักผู้อื่นเสมอรักตนเองครับเหมือนเวลาเราแผ่เมตตา ที่เราบอกว่าเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไอ้คำนี้มันเป็นความรักแบบอัปปมัญญา ไม่มีเพศไม่มีชั้นวรรณะ ไม่มีวัยไม่มีความเป็นมนุษย์หรือความเป็นสัตว์ด้วยซ้ำ รักเสมอ ประหนึ่งรักตนเอง ถ้ามนุษย์พัฒนาความรักไปแบบนั้นได้ครับมัน ก็จะเป็นคุณูปการกับตัวเขาเองแล้วก็กับโลกด้วย คนทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่หนุ่มสาวหรือไม่ใช่แค่พ่อแม่นะครับควรจะพัฒนาความรักไปให้มันกว้างใหญ่มากขึ้นไป ไอ้ตรงนั้นน่ะมันคือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ความรักมันไม่งอกงามเพราะมันมีกิเลสเข้ามากั้น มันมีตัวกูของกู มีความโกรธของกู ความโลภของกูความหลงของกูถ้ากำจัดตัวกูได้ก็คือโลภโกรธหลงน้อยลง ความรักมันจะกว้างไปเอง ความรักมันกว้างไม่ได้เพราะมันมีกิเลสคั่นอยู่ แต่ถ้าเอากิเลสออกไปได้ความรักมันก็กว้างใหญ่ไปเองโดยธรรมชาติ ซึ่งถ้าเราดูอย่างนี้ครับถ้าเรามองว่าการที่เราพัฒนาความรักของเรากับการ ละวางกิเลสมันเป็นเรื่องเดียวกันเราจะเข้าใจทันทีว่า ไอ้การที่ เดินทางไปให้ถึงความรักที่มันกว้างใหญ่มากๆเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราเพราะมนุษย์เกิดมาเพื่อพัฒนาจิตใจตนเองอยู่แล้ว